นำมาก็บ่มาแล้วนะ
อ้าวสวัสดีครับเพิ่งมาทำไมเพิ่งมา
แต่งมา
อ๋อ
<laughs>
ผู้รักษาแผ่นดินสมัยนั้นคือไผ พระมหาจักรพรรดิ แห่งกรุงศรีอยุธยา และพระชัยเชษฐา แห่งกรุง ศรีสัตนาคณหุตลมขาวเวียงจันทน์เพิ่นกำหนดว่า ในควบปีแต่ละครั้ง ให้มีแจ้งฐานหา แล้วก็ให้มีการบวชเป็นประจำ เป็นกรณีพิเศษอันนี้เป็นกรณีพิเศษบ่ต้องอ้างว่าเป็นเคสมีสงคราม บ่ต้องอ้างเพิ่นกำหนดเขตให้แล้วนะครับกำหนดเขตไว้ให้แล้วอันนี้ให้เข้าใจนะครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อน การกำหนดเขตมีสงครามกับกำหนดเขตคำสั่งกรรมนั้น เข้าอาศัยห่วงน้ำ เข้าอาศัยป่า นะเป็นเขตจัดกระทำพิธีกรรม เพราะว่าการที่สร้างโบสถ์สร้างสิ่งมันสร้างยากเลยกำหนดความดีปลุกเกาปลุกกระหม่อมปลุก คุ้มครองลูกบ้านล้านเมืองสุผู้สุคนนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุข บ่ให้มีความเจ็บบ่ให้มีความไข้นะครับมีแต่ความแข็งแรงมีแต่ความเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับสุผู้สุคน เป็นพิธีกรรมสำคัญที่เมื่อนี้ก็ เดี๋ยวนี้มาถึงขั้นตอนว่าพระเป็นชั้นเข้าและชั้นเพล อีกจักหน่อยเป็นแต่ง
ครับผู้ที่จะร่วมโมทนาบุญกับ งานนมัสการพระธาตุศรีรัตน์ก็ที่ศาลาศรีสุขนะครับศาลาศรีสุขที่ด้านซ้ายมือของผมในราคาที่อยู่นี่ที่นั่งอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็นั่งอยู่ตรงไหนกันศาลาศรีสุขผู้ที่จะบูชาเดชธาตุคนที่จะบูชานั้นนะฮะก็ต้องเข้าใจนะครับผมคิดว่าท่านคงทราบดีนะครับว่าต้องอยู่ตรงนี้ ครับผม สวัสดีครับพี่ยังครับผม
<laughs>
โอ้ครับ บอกเป็นยายแล้วเนาะโอ้ร้านข้าวโดนัทจากบ้านพุทธฟ้าท่านตำบลนาดี
อาหารคาวและหวานนะครับ
ว่าแล้ว
เดี๋ยวก็จะมีพิธีสวดสันทะ
ครับผม นะ <laughs> ร้านข้าวซื้อโดนัทเด้อยายมารออยู่นี่ฮะ ครับผมก็เลยโดนัทอยู่ไหนโน้ยายมารออยู่นี่ครับตรงใส่ไถ่บ้านพุทธฟ้าคักๆนี่ครับบ้านนาดีครับผม
อ๋อ เห็นไหม
ครับฝากประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่าพอดีเพิ่นล้านเพิ่นนะครับถ้ามีอย่างก็ให้มาบอกทางพีได้รถเด้อชื่อโดนัทนะครับผมนะครับยายมารออยู่นี่ละครับผมครับผม
เป็นไงครับร้อนไหม <laughs>
ร้อนใช้ได้เลยครับ
<laughs> โอ้ยคนแต่นะ โอ้
ประธานเอาไปที่มุ่งไหนอะ
ลงน้ำนะครับ
ลงน้ำไปที่เอาโอเค
ปวดเอวปวดขาปวดตามข้อ ปวดหัวเข่าปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อและปวดกระดูก บวมเท้าบวมมือชาเท้าชา
เอาไปทิ้งแม่น้ำครับเอาไปทิ้งแม่น้ำน้ำมันนะครับ
ไปถึงความมันเยอะหงล่างเห็นหงนี้ โอ้ปีนั้นหาบลง ไปลงหัวเนาะเข้าน้ำขาลงขาลง หอมกกเดียวเนาะเยอะเลย
3 ตัว 100 3 ตัว 100เดียว
ท้องไปต่อห่างแล้วเนาะ
ทุกตัว
กูได้หอมเก่าเนาะเยอะเลย ลงบ่เดี๋ยวผมบ่ทำตี เนี่ยหอม โอ้เรากินเอาไม่ลงหอมนี่ดีกว่าตี
แต่งทางไว้บ่ครับเนี่ย เคยเห็นมุกปี
ครับ
บ่มีนั่นแต่
เห็นหอมลงเรื่องเยอะเลย โดนคอแม่หาง
ข้อหางข้อหาง ข้อหางเลยครับข้อหางครับข้อหางเลยครับ ข้อหางเลยครับ ข้อหางเด้ โอ้ระวังน้ำครับ น้ำสำคัญน้ำไทย
ทำเลย ห่างนี้
3 ตัวไป200
ก่อน
3 ตัวไป200จ้ะ เลือกมาดูได้ทุกตัว
ที่มาครับ
ทางใดทางใดเอาไปทางใด
เอา
ไปหน่อยนี้ก่อนหน่อยนี้ก่อนลงน้ำก่อนเอาลงก่อนลงก่อนไปไป
ไปแล้วมั้ง ไปไหม เอาหนึ่งเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม เอ้ย
ปลายซี่นะครับ จุดเทียนให้เลยครับ ด้านล่างด้าน
เป็น <coughs> พิธีบูชาธาตุนะฮะ
ข้างครับ
บูชาธาตุแล้วก็จะเวียนเทียนนะครับเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุเจดีย์พระธาตุศรีสองรักนะครับ เป็นพิธีที่สวด แล้วก็เป็นพิธีที่มีความขลังนะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำมนต์นะฮะน้ำมนต์ไปบูชากันนะครับ จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับบูชาธาตุก่อนนะครับแล้วก็เป็นเวียนเทียน ธาตุนะ ท้องฟ้าเป็นใจทำให้ร้อนนะ พิธีนี้ ปีที่แล้วฝนตก ปีนี้ท้องฟ้าเป็นใจนะ
มุมนั้นจุดแล้วนะครับเตรียม
พิธีที่มีพลังศรัทธาคนหลั่งไหลกันมาเพื่อที่จะ ชมพิธีนี้นะ ภายในกำแพงแก้วจะมีคณะ พ่อแสนแล้วก็ลูกผึ้งลูกเทียนนั่งล้อมกันให้ครบองค์ธาตุนะฮะ ก่อนที่จะมีการเวียนเทียนธาตุนะครับ
อันนี้บอกคนจุจี้เทียนนั้น
ครับพ่อแม่ ผู้คนครับ วันนี้ก็ผมจะสู่ปัญหาก็ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคน พร้อมกันลงมือวัด บุค อย่างของไว้ได้เด้อครับบทสูตรบทหนึ่งก็ได้ตีของบ้านหนึ่งก็ โศกจบกระโศก ครับ อย่าฟ้าตีเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสาอุกาสาคุ้มขาทั้งหลายทั้งยิงซ้ายในหน่วยทั้งเข้าคอยทาลกา มี สาธ ทิทาสา มาลี สีทางควันนา สาย สาม เขาก็ พากัน พร้อมพำปุกสัมหมู่ทานิมีบุญ และลา ปากทิพแปกและเสียงจา มีทั้งคุณทยาและคุณหมื่นสมชื่นพร้อมกันมา มีทั้งบุต ตาพุตตา มีทั้งลานเลี้ยงลายชื่นเต่า มีท่านผู้ท่านเจ้าผู้ครองเมืองแต่สาเมืองมีมากอาหัดไผ่บุญมา มีสาตาและเมื่อมิงลูกแก้วกิ่งกับตน วรพลมีมากสัพพัดพร้อมกันมา เบิกใบสีมหาธาตุอันหนึ่งให้มี ทั้งปาดและคนได้คนทั้งหลายและสังฆเจ้าเน้นนุ่มเหนามาตามสมเรางามหนึ่งให้หายหายพยาธิหายลูกคา อายุว่าขอให้คุณค่าทั้งหลาย มีอายุยืนยาวหลายหมื่นหยุดขอให้ได้ตัดบรโลกขามสงสารขออย่าให้มีโจรมันศัตรูมาพามาง อันหนึ่งขอให้พระมหาธาตุเจ้าเป็นมิ่งเงามิ่งเมืองควัน หันหัวเมืองมาอ่อนน้อมกราบไหว้ผู้ขินตายยินดีพร้อมกันมา เบิกบายสีแก่นเงามหาหัตเจ้าแสนเมือง สายันตุขอจงให้ฝูงข้าทั้งหลายได้ฟังอย่างรถพระธรรมในสำนักพระเจ้าตน ชื่อว่าอริยเมตตยา ขออย่าให้ไกลประเทศสะพรตนของเจ้าผู้คำเจ้าคอให้พ้นนิบาตขาดสอนปริยานสวยสุดในติโลติเลธรรมคำมาคำปรารถนาแห่งฝูงข้าทั้งหลายก็ข้า ต่างต่างกันวางของปรารถนาเป็นมหาเศรษฐี มีข้าวของหลายแสนสิ่งต่างมามิ่งแหลกว่าควายอาจลอยผาคนสิน เส้นเกียงอ่อนสุกุมารพร้อมส่วนต่างๆเหตุอาณาเขตหามหงสา อายุขี ยา พาสลับตุ่มซึนเขาขอให้ได้เป็นเจ้ามาเศรษฐี บางของปรารถนาสติกาไว้บ่ให้ขาด ขอให้ได้ถึงสหิราพระคำสั่งมาโฮม สากิเลสสกิเลสมัคคำมัคคำปรารถนาแห่งคุณค่าทั้งหลายอาเทือนต่างต่างกันหวังของปรารถนาเป็นอินเป็น อาภิมัน ดับสิ่งคุณสงสาร วาติท่านอันล้ำเลิศประเสริฐกว่าอรหันตา บางของปรารถนาเป็นอรหันตาอันประเสริฐเกิดสันฝ่าทรงสอสรยาน คำมักคำปรารถนาแห่งฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเทิน สามินสันตุขอให้สำลิดตังคำมักคำปรารถนาฝูงข้าทั้งหลายก็ข้าเทิน ที่ของบัดครับ อุกาสาอุกาสาฝูงข้าทั้งหลายทั้งยิงสายใหญ่หน่อยทั้งข้าคอยทารกามีทั้งทาสีทาสามีทั้งกุมาลากุมาลีสีทั้งตวนนาคอยข้าทั้งยิงสายหอมสาเมืองเขาก็เลี้ยงพมะ นี่มีบุญ ปากกิบแตกและเสียงจามีทั้งคุณทยาและคุณเมือนสมซื่นพร้อมกันมา มีทั้งบุตตาบุตตามีทั้งลินไหลซื่นเจ้า มีท่านผู้ท่านเจ้าผู้ของเมืองแต่สาวเมืองมีมัดอามัดไพบุญมา มีสายาและเมื่อมิงกิ่งตน หอละ